เย้สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมากับผมนะครับ lafaello ไม่นึกละสิว่าจะมาต่อภาคหกกันง่ายๆ ก็แหม ทำไมดีล่ะ
เขาไม่จะมีปัญญาเล่นก่อน
นะครับ คุณวี คุณวีเขาขอมานะครับ ก็เลยจัดให้เขานิดหน่อยก็สำหรับภาคหกนี้อ่ะผมจะให้ดูฉากเริ่มต้นเกมแล้วกันนะครับ เพราะมันจะได้ต่อจากภาคห้า
อืม อย่างเงี้ย
จริงๆครับ ตอนนี้ผมให้ดูอยู่ ตอนนี้ก็แค่ผ่านสกายนะครับ ก็ เดี๋ยวพอดูฉาก movie จบค่อยเริ่มเกมแล้วกัน ก็มาต่อกันเลยนะครับ ดูฉาก โอ พี กันไปแล้วนะครับ อ่า เอ่อ ขอ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ต่อกันเลยนะครับ
ได้ไหม
ก็เมื่อกี้คุณวีแม่งทำเสียงไมค์สะท้อนนะครับ ก็เซ็งเลย ก็เลยไปด่าเขานิดหน่อยนะครับ
อืม
ก็เช่นเคยครับ เราก็จะใช้สูตรเกาะพุ่งของ X ครับ เข้าเกม
一体な
ใช้วิธีนี้ไม่เลิกเลยครับ
ไม่เลิกครับแต่ผมสัญญาครับ
これでは
ผมจะไม่ใช้เกาะพุ่งเวลาเล่นครับ ผมสัญญา
滅亡をま
แต่หากว่าหลังจากที่ชนะบอสแปดตัวแล้วมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
それだけじゃない。
อันนี้ผมเล่น normal นะครับ ไม่ได้เล่น expert นะครับ เพราะผมพยายามแค้นที่จบภายในหนึ่ง
この虚し
ให้เร็วอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ เออ ถามว่าผมเล่น expert ผมเล่นจบได้ไหม
何か
ผมเล่นได้ แต่ผมจะไอ้นี่ไง
一体
แสดงจุด
ん待って。
ที่เก็บ เออช่วยเหลือตัวประกันอ่ะ พวกเลพิลอยใช่ไหมคุณวี นั่นแหละ ผมจะแสดงจุดเก็บพวกนั้นให้ครบเนี่ย
เพื่อนของเราครับเราจะทิ้งเขาไม่ได้
この冷静な
ไม่ต้องไปฟังเสียงภาคเกมครับ อ่านซับเอาครับ กด stop กันเอง
いけない。
เดี๋ยว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะมีใครดูบ้าง
今まで
ผมจะเว้นระยะให้สั้นๆแล้วกันเผื่ออยากกดอ่านกัน อ่ะให้คุณวีเล่าเนื้อเรื่องมาด้วยแล้วกันว่าเริ่มต้น เอ็กซ์ หก นี่มันเป็นยังไงหลังจากที่ด็อกเตอร์เกตเขาไปเก็บไอชิ้นส่วนอะไรนั่นมาได้อะมันคืออะไรผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ส่วนที่ดรเคได้เก็บมาก็คือ ดี เอ็น เอ ของซีโร่ครับ
ดี เอ็น เอ Zero
ครับ
ไม่ใช่ซิกมาเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นซีโร่นะครับ
เอาล่ะคงไม่ต้องแล้วล่ะมันมาถึงจุด จุดต่อสู้แล้วนะครับตอนนี้
พ่อมาทำอะไรก็ผมก็ไม่รู้สิงั้น
โอเคครับไม่รู้ก็ไม่รู้ครับเรามาต่อกันเลยดีกว่า กับ Megaman X หก นะครับ ย่ามาถึงเกาะดำเลยครับ ซีโร่ตอน ได้รับ ดี เอ็น เอ ของเอ้ย X ตอนได้รับ ดี เอ็น เอ ของซีโร่มาแล้วเกาะจะกลายเป็นสีดำนะครับถุย
เอ๊ะ
เวลาเราอยู่ในฉากคุยนะครับ X นั้นจะเกาะเป็นสีดำออกน้ำเงินเหมือนแบทเหมือนแบทแมนนะครับแล้วก็จะมีลวดลายสีทองแต่พอได้จริงๆลวดลายเขาจะกลายเป็นสีเทาเป็นสีเอ่อสีเทานะครับ ถามว่าทำไมเป็นงี้ตอบได้คำเดียวครับ
ว่า
กูก็ไม่รู้ เอ้ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลยแป๊บนึงขอตั้งปุ่มก่อนขอไปจริงๆ fail เลย fail เลย อ่าผมขอตั้งเป็นอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่มั่วอือ อันที่จริงนะหากว่าเล่น hard ใช่ใช่ไหมล่ะแล้วพวกศัตรูเนี่ย ไอพวกปลาหมึกที่มันกินพวกเลฟิลอนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะผมเล่นนะแต่ว่ามันนี่มันไม่ได้ไง คืออะไรวะ มันจะ teleport ได้ไม่พอไงใช่ไหมล่ะจำนวนมันจะเยอะเกินเนี่ยจนเราช่วยตัวประกันแทบจะไม่ได้เลยผมก็เลยไม่เล่นเนี่ย ก็ขอเล่น normal แทนแล้วกันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเวลาผมเก็บบอสผมก็จะเก็บอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมครับ
อ่ะ
บอสจะไม่ทันได้ใช้ท่าไม่ตายแล้วปลดปล่อยอะไรทั้งนั้นครับมันต้องตายครับอยู่กับผมมันต้องตาย
ทำไมตายใช้แล้วมันต้องตายครับถ้าไม่ใช้ก็ตายเหมือนกัน
<laughs> คุณวีครับคุณคิดคุณวีคิดว่าคุณเล่น Mega Man X หก แล้วคุณสามารถเอา X เกาะธรรมดาไปสู้บอสด่านไหนได้บ้างครับยกเว้นด่านแรก
เออผมขอคิดก่อนนะครับเข้าจากประสบการณ์ที่ผมมีมารู้สึกผมจะใช้จบซิกมาด่านสุดท้ายไปแล้ว
X ธรรมดาเกาะเปล่าๆนะครับ
ต่อป่าๆนะครับมันจะยากอะไรโอ้ง่ายจะตายเทียบกับ เอ็กซ์ ห้า
อืมเออก็จริงเอ้ยอย่าอย่ามาอย่า spoil มากเดี๋ยวพูดมาแบบนี้คนดูเขาก็รู้ดิว่าบอสน่ะมันก็เป็นแจกขนาดไหน
เนี่ยคุณอย่า spoil สิครับผมยังไม่ได้บอกซะหน่อยว่าบอสมันกากผมแค่บอกว่า
ผมพูดมาว่ามันง่ายกว่า
X ภาคนี้มันเก่งขึ้น
เอ็กซ์ห้าก็ เหรออ่ะ
ใช่
เก่งก็เก่งครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอติดตามปาสุดท้ายเอาเองแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันแค่กี่วันจบเกมนี้
ถ้าพูดตาม
เฮ้ยเสาร์ก็จบแล้วมันเสาร์ว่างทั้งวันใช่ไหมคุณวี
X ภาคนี้ ครับ
พรุ่งนี้ก็จบแล้วว่างทั้งวันโห
โอ้ เอ๊ะ
เราจะทิ้ง
ว่างงานจังนะครับ
เออ เราชอบบอสด่านแรกสุดอะ
แต่แรกสุด
ไอตัวที่มันมีไอลูกตาเพิ่มพลังให้ที่มันเป็นหุ่นยนต์น่ะน่าจะขับหุ่นยนต์ได้เนี่ยเท่ดี
ก็
เย
อัน้
เออเข้าหน้าไปทีนึงครับเอาไอ้เจ็บ เฮ้ยเดี๋ยวคราวนี้แหละคราวนี้แหละต้องเอาเอาจะจำหน่อยเรา เฮ้ย เชื่อเรียบร้อย X-Saber อ่าใช้ X-Saber ฟันครับมันไม่ใช่ Saber เฉยมันเป็น X-Saber ครับ
เอ้ย
ตอนนี้
ชื่อสิ
มันจริงๆมันชื่อว่าอะไรนะคุณวี
ซีโร่เซเวอร์
เฮ้ยตอนนี้มันเป็น X-Saber ไปแล้วเพราะมันอยู่กับ X
เอ้ยระลึก ระลึกหน่อยสิครับโอ้
ไม่ระลึกครับมันโผล่มาฟันยาทิ้งไปแล้วตัวใส่เกราะสีม่วงด้วยเท่กว่าเดิมอีก
แมว
เฮ้ยซีโร่นายรู้หรือเปล่าตอนเป็นสีม่วงนายเท่กว่าตอนเป็นสีแดงอีก ซีโร่
แต่ส่วนตรงชอบสีแดงมากกว่านะครับเพราะมันแรงสามเท่า
ใช่เหรอ
ใช่สิ
จริงดิ
จริงเด้
ไม่เชื่อ
กระช่างมันอ้าย
เอาล่ะศัตรูคนใหม่มาแล้วครับชื่อของเขาคือไฮแม็กครับแปลว่าอะไรนะไฮแม็กแม็กแปลว่าเต็มใช่ไหมไฮนี่แปลว่าสูงนี่
ใช่ สูงเต็ม สูงเต็ม
เออสูงเต็มชื่อมึง
คุณสูงเต็ม
ชื่อมึงเท่มากอะมึงรู้ตัวไหม เออ ชื่อแม่งสุดยอดสูงเต็ม เออธรรมดาเขาคือเดดมูพอเราฟังผมก็จะ เห็นเล่นนึกถึงด็อกเตอร์ไวลี่เลย Maverick Hunter not amazing เออโดนด่าแล้วครับ
เอ๊
We will destroy the Zero Nightmare You are not Valentine her keep out ใครคือ Nightmare
นายแมวคือซีโร่ครับ
ใช่เหรอ
นายแมวฝันร้ายหรือคือฝันร้ายของซีโร่
เออต้องเรียกว่าฝันร้ายเดี๋ยวค่อยนี่หน่อย อ่านะครับคุณโซลามังออนแล้วคุณวีครับช่วยทักหาคุณโซลามังหน่อยก็คือคุณก้องหน่อยครับแคสก็หลายๆคนมันจะได้ดูอบอุ่นครับคนดูเขาได้รู้สึกอบอุ่นไปด้วยครับ
ซีโร่จะเป็นหนึ่งในฝันร้าย จะพยายามนะครับ
นะครับทักหาเขา ไม่ต้องไปฟังไอแซคครับเฮ้ยไอแซคเปล่าวะ
ก็
I S O C เอ้ย S O C หรือ S A C วะ
ไอแซค อ่านถูกแล้ว
ฮะ
อ่านถูกแล้วครับ
อ่านถูกแล้วไอแซคมันชื่อว่าไอแซคเกิดนั่นน่ะ
ไอแซคครับ
เฮ้ยมันต้องเป็นคนเดียวกับในเรื่อง Dead Space แน่เลย <laughs> ใช่เปล่าวะ
ที่แล้วเขาเป็นคนที่ควบคุมกฎแรงโน้มถ่วงนะครับ
กดแรงโน้มถ่วงนะครับทุย แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ลองลากคุณโซลามังเข้ามาครับ
คุณโซลามันไม่รับ ไม่รับอะครับ
ไม่เป็นไรครับแป๊บนึงครับลองดูว่าเขาจะยอมรับเปล่าเขารับนี่ก็แจ่มเลย ไม่ต้องสนใจชื่อชื่อสกายด้วยครับเมื่อกี้นี้ผมไม่รับ ผมไม่รับ add Skype ใครทั้งนั้นครับ
เออ
ไป subscribe กันนี้ถึงสักเอ่อ ยังไงดีล่ะ เฮ้ย ไม่ได้ เราจะเอาไอ้นี่ เราจะเอาซีโร่เล่นเป็นหลักเหมือนเดิมครับ เราจะไม่ใช้ X ครับ เอ้ยไม่เอาอ่ะ เออในเรื่องนี้เราช่วยซีโร่เสร็จใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเนี่ยผมจะเข้าไปช่วยซีโร่นะที่ผมใช้กรอบพุ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นซีโร่เป็นหลักเลย ผมสัญญาผมใช้ซีโร่เป็นหลักจริงๆภาคนี้ จะเหมือนกับภาค
เย้
เหมือนภาคสี่ไง เอ้ยเหมือนภาคห้าไง เออ fail ไปเลยเมื่อกี้นี้ เหมือนภาคห้าไง แต่ภาคห้านี้ผมเก็บ life up ครึ่งครึ่งใช่ไหมล่ะ ครึ่งหนึ่งผมให้ซีโร่เป็นคนเก็บ อีกครึ่งหนึ่งให้ X เป็นคนเก็บมันเลยไม่ค่อยจะเถียงเนี่ยตอนจบเกมมันใช่ไหมล่ะ เออ
ครับ
part นี้
ว่างนี้เก็บได้ทุกคนหรือเปล่าวะเอ๊ะ
ไม่ได้ครับ บางอันมันต้องใช้ X เกาะนั่นไปเก็บอ่ะ เออ
ว่า
คุณเห็นไหมครับไอ้ก้อนน้ำเงินเนี่ย ไอ้ก้อนน้ำเงินที่ drop จากไอ้ตัวปลาหมึกพวกนี้มันต้องไปสนใจมันนะเอ้ยจะเก็บ เอ้ยสนใจดิ
ไปสิครับ
มันเป็นค่ามันนี่ไงค่าเลเวลที่เอาไว้ใช้ใส่ของอ่ะที่คุณบีบอก
นั่น พันนะ
มีเลเวลไปก็ไร้ค่าเนี่ย ภาคหกกับภาคหกโคตรสำคัญเลย
ฮึ
แม่งไม่มีทีแม่งใส่ของไปสู้บอสหลักๆหลังๆไม่ได้เลย
ผมไม่ใช่เลเวลครับเขาเรียกระดับ
เหรอ
ระดับ hunter
เออแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งด้วยที่ผมไม่ยอมเล่นที่ผมไม่เล่นเอ็กเปอร์เวลาฆ่าบอสได้มันจะมีผลข้างเคียงกับฉากไงใช่ไหมล่ะ ผมไม่ชอบเลยภาคนี้มันคือมันมัน fail ไปเลยอ่ะ
เอ๊ะ
ไออย่างเช่นบางฉากอะที่พอเริ่มเกมใช่ไหมล่ะแล้วหน้าจอมันจะเป็นมืดๆอ่ะเออน่ะ fail ไปเลยอ่ะผมเลยไม่ชอบเลย เนี่ยพูดได้คำเดียวเป็นจุดบอดเพียงอย่างเดียวของภาคนี้เลย เออ
เออ
ส่วนไอ้ช่วยตัวประกันผมก็เข้าใจอยู่หรอกว่าทำไมเขาถึงบังคับเขาถึง drop ของเวลาช่วย ไม่งั้นตัวประกันก็ไม่มีคนช่วยเดี๋ยวจริงไหม เพราะแบบนี้ถึงเข้าใจไง
ได้
จริงไหมล่ะใครมันจะมาเสียเวลาช่วยตัวประกันอ่ะจริงไหมช่วยเราไม่ได้อะไรอ่ะ
เรา ไม่ยอมตาย เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เอ้ยฉันเป็นเพื่อนกับแกถึงเมื่อไหร่
ได้ดีนะนี่มันได้ดี
<laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อือ โอ้โหอ้าวไอ้เหี้ยตายเลยกำลังจะไปแล้วเชียวอ๋อเกิดตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องห่วงครับไอ้ผมตายเมื่อกี้ผมตกใส่ตัวประกันเฉยๆผมจะพยายามช่วยตัวประกันให้น้อยที่สุดไง
ใจตัวประกัน
นี่ไงช่วยไปแค่คนเดียวเท่านั้นเขามีผลข้างเคียงกับฉากเกมหรืออะไรหรอกนะช่วยมากๆเดี๋ยวมันนี่ เดี๋ยวของมันจะไปอยู่ที่ตัว X ไงผมจะเอาซีโร่เป็นหลักเลยภาคภาคนี้
เข้าเป็นหลักขอบอกไว้เลยก่อนนะครับว่าเกมนี้ก็มีฉากจบสามแบบเหมือนกับ เอ็กซ์ ห้าเหมือนกัน
ผมรู้แล้วก็ฉากจบใช้ X จบใช้ซีโร่จบแล้วก็ฉากจบสุดท้ายคือนี่ใช้ X จบโดยที่ยังไม่ได้ช่วยซีโร่
ใช่ครับ เพราะงั้นระหว่างช่วงเกมทั้งเกมถ้าเกิดช่วยซีโร่กับไม่ช่วยซีโร่ก็จะมีบทคุยที่แตกต่างกันเหมือนกัน
ก็เนี่ยผมจะไปช่วยซีโร่เนี่ยแต่ผมจะใช้ซีโร่จบเกมไง เออผมจะไปช่วยเพื่อใช้ซีโร่จบเกมเนี่ย
ครับ
เรียบร้อยเผื่อช่วยตัวประกันไปสองตัวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็เดี๋ยวใช้ซีโร่เล่นเป็นหลักให้จบให้หมดก่อนเลยไง เฮ้ยเดี๋ยวคอยดูนะผมสู้กับซีโร่ผมจะไม่ใช้ท่าพุ่งเลยนะยกเว้นตอนฟิวขาด
ยกเว้น
ยกเว้นไงยกเว้นไปแล้วถือว่าเราแจ้งพูดคนดูไปแล้วไง คุณก้องช่างเขาครับเขาไม่ยอมเข้ามาก็ช่างเขา
โอ้ แย่จัง
เฮ้ยแต่ซีโร่นี่เขาก็ยังพูดได้ยังไรได้นี่ ทำไมเขาถึงอยากฆ่าล่ะเอออือ
ไม่ตอบนะครับเขาบอกเลยว่ามันเป็นจิตวิญญาณ
โอ้โหเฮ้ยมันสู้อ่ะคุณวีมันสู้ ซีโร่นี่เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เออ ผมนึกก่อนนะครับพอดีผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
มือต้องนึกด้วยนะ ไม่ผมถามดีกว่าเขาเคยจิ้นกับเอ็กหรือยัง
เป็นผู้หญิงหรือเปล่า อืออัตราประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์รู้สึกจะ
คำถามมาแรงเกินเหรอ โอ้ เอาเฮ้ยไปเผื่อพุ่ง
เอ้ยไหนว่าจะไม่พุ่งไง
เฮ้ย ก็ไม่ผมกดผิดเมื่อกี้นี้อ่ะเขายอมตายไงเมื่อกี้กดผิดก็ยอมตายไงเออดันตายไปเมื่อกี้นี้
นะ
ผมดันเผลอพุ่ง
อ่ะ
เอ๊ะอะไรของพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวบาคูปอด on เดี๋ยวโซลามัง on คอหาก็ไม่รับนะครับคุณวีเนี่ยเราจะประจานพวกเขาตอนนี้เห็นไหมผมกำลังประจานพวกมันอยู่อ่ะ ทั้ง
อาจารย์ครับ
ทั้งคู่อ่ะ ไอสองตัวนี้นี่ชอบ on แล้ว off on มาแบบ on ห้าวินาทีอ่ะแล้วก็ off ไปอ่ะเออพอคอหาปุ๊บแม่งรีบ
ครับ
off เลยอ่ะ เออ
แสดงถึงสายสัมพันธ์ของเรา
เอาล่ะครับเราประจานพวกเขาพอๆแล้วครับเดี๋ยวเขามาดูคลิปนี้เดี๋ยวผมตายครับผมรักชีวิต
<laughs>
คุณวีก็รู้นี่ครับว่าศักยภาพของพวกเขานั้นร้ายกาจขนาดไหนเออ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคุณวี
บาคูบอนแอะ
เอ้ยผมพลาดจะสู้ยากกว่าที่คิดโอ้โห ฮาโคเคน ใช่เปล่าวะ
เอ๊ะ
เอ้าไอ้เหี้ยโดนท่าเกียนตาย เอ้ยตามท่านั้นประจำเลยไม่ครับเราจะไม่ใช้ท่าพุ่งครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับเราสัญญากับคนดูไว้แล้วคนดูเขากำลังรอติดตามเราอยู่นะครับเราจะไม่ใช้ท่าพุ่ง
เป็นอะไร
ไม่งั้นเด็กจะอยู่ไม่ได้หรอกครับ มันมาแล้ว คุณบีครับผมอยากรู้ว่า
ว่า
เอ๊ะเซเบอร์ของซีโร่เนี่ยอยู่กับเราใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วตอนที่เซโร่ซีโร่เป็นสีม่วงเนี่ยมันไปเอาซีโร่มันไปเอาเซเซเบอร์ของใครมาใช้อ่ะ
มันเป็นจิตวิญญาณ
ถุยจิตวิญญาณมันสร้างเซเบอร์ได้ไหมล่ะเออ
ตัวมันยังสร้างได้เลย
หรอ เออเออเย้ชนะมาแล้วดวลดาบกับมันครับ มันทุบพื้นผมฟันมันสลับไปมาผมชนะครับ เขาเรียกว่าการเดินดาบในตำนานนะครับ
ดาบแล้วที่วัตถุพื้นเมื่อกี้มาอะไร
Star Wars Star Wars
เอ๊ะเตาออมีทุกพื้นเนี่ยเหรอ
เฮ้ย เออมันมีแต่ใช้คลื่นพลังบีบคอนี่ นะครับ
นะครับ
แมรี่
แจรี่
เรียบร้อยเขากลับมาแล้วซีโร่ ขอเร็วนิดนึงนะครับสำหรับฉากคุยอะแต่ผมสัญญาผมจะไม่กด skip ครับ จะให้อ่านกันแบบรวดเร็วทันใจนะครับ stop กันเองละกัน
แค่ ก็เพราะว่าพวกเราอ่านไม่ออก
ไม่ใช่ว่าอ่านไม่ออกหรอกมันเสียเวลาคลิปผมไม่อยากจะอัพคลิปนานแล้วช่วงหลัง คลิปหนึ่งปะ ปาไปครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยเออมันนานเกินไงคนดูเขาไม่ชอบกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อะช่วงหลังนี่คนไม่ค่อยเข้ามาดูกันเลย คนก็ยิ่งมีน้อยอยู่แล้วด้วย channel นี้
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริง
นะครับ และที่สำคัญถ้าเราอัพคลิปนานเกินใช่ไหมล่ะ เวลาเขากดกอไปตรงส่วนที่เขาชอบเนี่ย มันจะปื๊ดไปเลยนะครับเพราะกดพลาดมันจะไปไกลเลย เออผมก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงการอัพคลิปนานๆเกินเนี่ย เดี๋ยวนี้เอาครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างมากแล้ว เออลดเวลาลงแล้ว เอาถึงประมาณยี่สิบห้าทีอะไรประมาณนี้เออแล้ว หาที่ save จบคลิปได้แล้วอะไรประมาณนี้แหละ
อืม
ไม่อยากอัพนานแล้วช่วงหลัง ช่วงนี้สติสตางค์ก็ไม่ค่อยอยู่กับตัวด้วยนะครับ แต่ดีแหละ เพราะผมมีสติน่ะ ผมคงไม่มีวันนี้หรอก เออคุณบีครับช่วยบอกเลยหน่อยดิ
อืม
ไอ เอ็กซ์ หกเนี่ยใช่ไหมล่ะ หน้าบอสบางตัวบางทีมันจะเป็นสีแดงๆมันคืออะไรอ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมไม่รู้
เฮ้ยคุณบีคุณไม่รู้เป็นไปได้เป็นเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เรื่องมีว่า มีครั้งหนึ่งที่ผมช็อกมาก มีคนมาหลอกผมว่า เอ็กซ์ หก มีด่านลับ ผมพยายามเล่นประมาณสองปีเต็มแล้วก็ไม่เจออะไรแล้วเขาบอกว่า ล้อเล่น
ไอคนที่หลอกคุณนี่ใช่คนที่อยู่ในสกายหรือเปล่าครับ
เออคนที่มีชื่อตัว บี นำหน้าอ่านว่าบาคูอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
บาคูปอน
เอ้ยอย่าพูดสิ
ช้าไปแล้ว
ว้า
<laughs> โดนประจานแน่แก
โย
ไม่ต้องมาโนเลย เดี๋ยวผมจะ เย่ ทำไมอ่ะทำไมไม่ก็ไม่เข้าใจทำไม ไอเอ็ก อะไรวะ เอ็กหกนี้ทำไมเวลาเราฆ่าบอสแล้วจะต้องมีผลข้างเคียงฉาก อะไรก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะไอที่แย่สุดนี่คือนี่เลยฉากมันมืด มันไม่มีวิธีแก้เลยเหรอคุณวี
พยายามเข้าเหรอ
พยายามเลยนะ
พยายามแก้เข้านะครับ
โอ้โหได้ผมพยายามแก้ไงถ้าเล่น normal มันยังพอว่านะถ้าเล่น expert นี่ไม่ต้องพูดอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แม่งเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
รู้สึกสั่น
เออจะตายแล้วแต่ไม่เป็นไรครับภาคนี้ตัวประกันเยอะครับ
อืม
เอ๊ะเห็นไหมที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาซีโร่ขึ้นไปเก็บช่วงหลัง เอออ่ะเออไม่โดน
อืม เร็วที่สุด
โอ้โหเริ่มไกลด้วย ไม่ได้แล้วแล้วต้อง speedrun นิดนึงเลยนะครับ ภาคหกนี่ก็นับว่าหินในระดับหนึ่งเลยนะใช่ไหมถ้าพูดตามหลักการแล้วอะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ทำไงดีล่ะ เราจะประมาทศัตรูไม่ได้นะครับอือหือ
ของลับค่อนข้าง
เอาล่ะไปกันต่อเลยยังไงผมก็ ไอ้ที่ผมหันมาใช้ซีโร่เนี่ยเพราะว่าเห็นว่า X มันออกบ่อยเกินอ่ะ เออซีโร่เลยไม่เป็นจุดเด่นก็เลยทำให้ซีโร่เป็นจุดเด่นมั่งนะครับ เฮ้ยแกบินได้ ไอ้ตะกแตน อยากได้สักลำสักตัวเดียวไม่ใช่สักลำ
เกิด เกิดใหม่ได้ด้วย
เอาล่ะตรงนี้นะครับผมจะมาตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอบอสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกข้อควรระวังนิดนึงนะครับว่าคนคิดจะเล่นพิเรนพิเรนแบบผมเนี่ย แม่จะหาว่าไม่เตือนนะครับ เออเออ เออไอพวกนี้ เนี่ยตรงนี้จะมีทางลัดอยู่โอ้โหมันกะไอ้นี่เลยดิท่า เนี่ยลงไปอย่างนี้นะครับมันจะปลอดภัยกว่าเห็นไหมไอช่องเวนตาไลนั่นนะถ้ากูถ้าคุณเผลอเข้าไปเนี่ยชิบหายครับคุณจะต้องไปเผชิญหน้ากับไฮแม็กและร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณไม่มีทางสู้เขาได้สำหรับช่วงแรกๆจนถึงกลางเกมต้อง late game ครับ
เอาละครับผมผมจะรับบอสตัวเดียวไปตบเขาตามสบายใจแล้ว
ใช่เลยครับ
แน่นอนครับตัวเปล่า
เดี๋ยววันไหนคุณมาบ้านผมจะให้คุณเล่นให้ดูหน่อยถ้าทำไม่ได้นี่ผมจะส่งบาคุบอลไปกัดคุณ
เออแย่จังพอดีไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ช่วงนี้งานยุ่ง
เหรอพรุ่งนี้ไม่โรงเรียนอย่าเถียงบาคุปอนบอกไปแล้ว
ไม่แปลเหี้ย
รีบไปรีบมาหาผมซะเดี๋ยวจะท้ายเล่นให้ดูหน่อยผมเล่นถึงแค่ไหนนั่นแหละคุณแค่ต่อเลย ไม่ต้องห่วงครับคุณวีพูดมาแล้วผมเป็นคนในนี่ด้วยพูดอะไรมาผมต้องทำให้ได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องมาอ้างเลยว่าพูดประชดคนดูเขาได้ยินกันหมดนะตอนนี้ตอนนี้รู้เปล่าผมกำลังประจานคุณอยู่เนี่ยประจานในคลิปผมเนี่ย
เดี๋ยว ทั่วประเทศนี่นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ทั่วประเทศสิคนดูมันน้อยจะตายฮ่า
เอ้ยใช่เหรอ
มั้ง
เอ้ยเข้าไปดูยังคุณมีฉาก โอ พี ใหม่ผมอ่ะเข้าไปดูดิ วางเข้าไปดูหน่อย ไม่ใช่
แนวนี้ไม่น่าดูเท่าไหร่
เหรอ
เนี่ยฮะ
เจอแล้วไอ้แมลงปอแมน
ไม่ต้อง
ให้เลือดนายน้อยมากเลยรู้ตัวเปล่า เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเนี่ยแค่เนี้ยก็จะตายแล้ว
มอแต่ละตัวของ เอ็กซ์ หก ไม่เท่าเทียมกันนะครับ
เออ วิ่งเข้าไปเลยยิงแสกหน้า เออก็จริงอ่ะ เขาเรียกว่าแสกหน้านะครับเดี๋ยวด่านต่อไปแล้วจบคลิปเลยดีกว่า
เอ๊ะเร็วไปแล้ว
ไม่เร็วนะผมเล่นด่าน เล่นด่านศูนย์เจ็ดเอ้ยเล่นด่านศูนย์เสร็จช่วยซีโร่เสร็จ แล้วก็ไอ้นี่สู้บอสตัวนี้เออแล้วผมก็แถมบอสให้อีกตัวหนึ่งด้วยสรุปคือเก็บไปสี่ชีวิตเลยนะตอนนี้ สี่ชีวิตนี่ก็ไม่น้อยแล้วนะ
ไม่ใช่แล้วก็สามสิบนาทีก็จบเกมแล้ว
เหลือกี่นาทีจบเกมนะอีกพูดอีกทีดิ
สามสิบนาทีไม่น่าจะเกินนั้น
สามสิบนาที สามสิบนาทีเหรอเออเดี๋ยวคุณวีมาพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้มาเลยเดี๋ยวให้คุณวีทำ
มีไปได้ครับน่าเสียดาย
ช่วง speedrun ให้ดูหน่อยอยากเห็นเหมือนกันช่วง speedrun ของคุณวี จะเร็วขนาดไหน
ไม่ได้ครับพอดีพรุ่งนี้ผมมีนัดกับช anel หลักของตัวเองแล้ว
เหรอ
ครับ
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
報告。
ชื่อไม่ได้ เอ๊ะไม่ใช่เชื่อได้แน่นอนครับ
เชื่อไม่ได้นะครับเชื่อไม่ได้
ชื่อไม่ได้อะไร
เหรอ
เออดี
<laughs> พอครับอยู่ในรายการครับทำตัวให้ อย่าแปลกประหลาดมากนะครับ
แค่ผมเปิดรายการก็ว่ามันแปลกประหลาดมากแล้วครับ
เหรอ
เออดี
นะครับพอแค่นี้เหอะเดี๋ยวคนดูเขาจะเริ่มเบื่อกันนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ย
ครับผมวาง
โอ้ยเบื่อว่ะเริ่มจะเบื่อไอ้ฉากคุยแล้ว เดี๋ยวไว้คุณวีเขาเล่าเนื้อเรื่องเอาดีกว่า
อยากคุยแนวไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงเวลาที่คุณวีจะต้องออกลงตอนนี้อยู่ในโรงไปก่อน เราผมก็ไปปลุก
ตัวครับ
นะครับเราผมไปก่อน เนี่ยจบด่านนี้แล้วพอแล้วนี่แถมให้เนี่ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาเอาด่านนี้ดีกว่าเออด่านนี้เมื่อกี้เล่นไปแล้วคนหลายคนก็คงจะเห็นด่านไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเล่นด่านนี้ให้จบไปเลยดีกว่า ไอ้
ไหนครับ
ก้นหอยก้นหอย
อ๋อคุณหอยนี่ เป็นด่านที่สั้นที่สุดในสามโลก
มันสั้นเกิน
จริงๆด่านเขายาวนะ
ยาวตรงไหนวะ
แต่เอาส่วนยาวไปไว้กับซีโร่หมด
<laughs> ก็จริงนะครับ รู้มากไงคุณวีเขารู้มากเออคุณวีผมไม่เข้าใจอ่ะผึ้งมันจะ ทำมาเพื่ออะไรอ่ะผึ้งอ่ะ
ซึ่งนะครับ อ๋อขอบคุณเราเล่นครับไม่มีอะไรมาก
เออรำคาญนะบางทีอ่ะ
ถ้าไปชนก็เจ็บเหมือนกัน
ใครจะไปวิ่งชนอ่ะ
ทำยังไง
โอ้ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ก็มันหนุกดี
ไปแต่เห็นมันก็รำคาญฟันมันทิ้งดีกว่าเดี๋ยวต้องใช้ท่าแมลงปอเท่านั้นถึงจะฆ่าได้
ขึ้นต้องคาดิคืนเท่านั้น เอ๊ะมันเป็นแมงปอนี่หว่า
ผู้หญิงผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิง ไอ้บอสที่เป็นแมงปอเป็นผู้หญิงผม
เอ๊ะ
รู้ป่ะบางครั้งผมกัดฟันคามันไม่ลงนะ
เนี่ย รู้แล้วเนี่ยว่าเป็นผู้หญิง
ฮะ
รู้แล้วเนี่ยว่าเป็นผู้หญิง
ก็ดวงแววตาดิดูที่แววตาเออดูที่แววตากับเสียงร้องเขาดิฮ่า
เยี่ยม
ใช่เปล่าวะ
อย่างนั้นซีโร่ก็เป็นผู้หญิงสินะ
อืมก็อาจจะใช่อยู่นะจิ้นกับไอ้นี่บ่อยมาก
อืมก็ไม่เลวนะ
โอ้โหอะไรเนี่ย เอ้ยอีกนิดเดียวเองอะโอ้โห เอางี้ดีกว่าผมจะฆ่าพวกมันให้หมดเลยรำคาญแล้ว
เหมือนเป็น speedrun ไงครับ
มาเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะเออ
เออ
เรียบร้อยหนึ่งศพสองศพจัดไปสามศพแล้วอือหือแก เรียบร้อย จัดการหมดแล้วที่เหลือก็ไปเผชิญหน้ากับบอสแล้วสินะ สงสัยคนสร้างเกมก็คงขี้เกียจทำด่านยาวละมั้ง
ด่านเขายาวนะครับด่านเขาหรูมากผมชอบมากเลยแต่ทำไม
อาเจอบอสแล้วนะครับคุณวี
ครับหน้าตาเป็น
ช่วยเล่าประวัติของเขาให้หน่อยเด็กเขาเป็นใครอะไรยังไง
เขาเป็น หุ่นยนต์ครับ
รู้แล้วว่าเป็นหุ่นยนต์
ผมรู้แค่เนี้ย
ถุย
อืม
เฮ้ยทำไมเลือดมันมีแค่นั้นเอง
อืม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 
โอ้โหโอ้โหท่านี้มัน นี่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  นี่
นอน
มันใช้ท่าไม่ตายแล้ว เรียบร้อยครับโดนเก็บไปอีกศพหนึ่งครับอ่าทำไมบอสมันเลเวลหนึ่งทุกตัวเลยวะ
นั่นแหละมาระดับแรกๆเออระดับเกรดดีเท่านั้นแหละ
เหรอ ระดับเกรดดีนะครับ ผมจะไปสู้ไวได้ยังไงล่ะระดับ A บวกค่ะ
แต่ตอนนี้คุณก็ระดับเกรดดีครับ
แม่ นะครับก็ตามสัญญาครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ